น้องไข่มุก เด็กวัย สิบสี่ กลับสู่อ้อมกอดครอบครัว หลังถูกหลอกไปทำงานกัมพูชา น้องไข่มุก เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับสู่อ้อมกอดพ่อแม่ได้สำเร็จ หลังถูกหลอกไปทำงานในกัมพูชาบังคับให้หาเหยื่ออดข้าวโดนทำร้าย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงาน จากกรณีเคสน้องไข่มุก อายุ สิบสี่ ปีหายออกจากบ้านพักที่จังหวัดระยองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและพบข้อมูลว่าถูกชายคนหนึ่งทักแชทเข้ามาในแอปพลิเคชันไลน์หลอกให้ไปทำงานที่จังหวัดสระแก้ว โดยขับรถมารับน้องไข่มุกถึงที่บ้านและบอกว่า ห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด หลังจากที่น้องไข่มุกหายตัวไปวันแม่เชื่อว่าลูกสาวถูกหลอก หลังพบว่าถูกพาเดินทางไปอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วมุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านคาดว่าพาน้องไข่มุกไปทำงานผิดกฎหมาย ซึ่งผู้เป็นแม่พยายามติดต่อหาลูกสาว แต่กลับติดต่อไม่ได้ในทุกช่องทางเกิดความไม่สบายใจเป็นห่วงลูกสาวอย่างมากก่อนเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรปลวกแดงจังหวัดระยอง ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่และป้าพร้อมพ่อที่ได้เลิกรากับแม่น้อง ร่วมเดินทางจากจังหวัดระยองพร้อมกับตำรวจ ปคม ตำรวจ ตม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงต้นอ้อเป็นหนึ่ง และมูลนิธิวิน ไปรอรับน้องไข่มุกที่บริเวณหน้าด่านถาวรคลองลึก อำเภออรัญประเทศ พร้อมผู้การทหารพรานที่ สิบสอง ผู้กำกับตมสระแก้วและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาน้องไข่มุกได้รับการช่วยเหลือพาเดินทางกลับมาถึงไทย บริเวณหน้าด่านถาวรบ้านคลองลึก ซึ่งทันทีที่มาถึงน้องไข่มุกได้โผล่เข้ากอดแม่และพ่อร้องไห้ด้วยความดีใจ ได้มีโอกาสเข้าสู่อ้อมกอดแม่และพ่อซึ่งครั้งนี้ยังถือว่าโชคดี ด้านพันตำรวจเอกภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับตมจังหวัดสระแก้ว และพันเอกเมธีคำเต็มผู้บังคับการทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบูรพาจังหวัดสระแก้ว ได้ช่วยประสานงานกับทีมของเจ้าหน้าที่กัมพูชาแบบเร่งด่วน เพื่อที่จะช่วยเหลือน้องไข่มุกเด็ก สิบสี่ กลับคืนสู่อ้อมกอดพ่อและแม่ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากน้องไข่มุกเดินทางมาถึงโผเข้ากอดแม่และพ่อทันที ซึ่งสภาพร่างกายดูอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกับให้ข้อมูลว่าตนเองถูกพาไปทำงานที่ฝั่งประเทศกัมพูชาชายแดนติดกับประเทศเวียดนามตลอด ห้า วันที่อยู่ที่นั่นน้องไข่มุกถูกบังคับให้ทำงานตั้งแต่ เก้านาฬิกาและต้องหาเหยื่อให้ได้ร้อยรายหากทำไม่ได้ก็จะไม่ได้กินข้าว และจะถูกทำร้ายถูกกักขัง หลังจากที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นน้องไข่มุกร้องขอข้าวกิน โดยแม่ได้ซื้อกะเพราหมูสับไข่ดาวให้กินเป็นมื้อแรกของวันนอเพราะตลอดทั้งวันที่เดินทางมา ซึ่งห่างจากประเทศไทยประมาณ สองศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร และใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงน้องไข่มุกไม่ได้กินข้าว และระหว่างเดินทางกลับมายังฝั่งไทยยอนั้น ได้มีการสลับรถตลอดการเดินทาง ซึ่งบางจุดไม่มีสัญญาณทำให้ไม่สามารถติดต่อใครได้ ซึ่งได้แต่ภาวนาให้คนที่ขับรถมาส่งน้องส่งน้องกลับให้ถึงฝั่งไทย เพราะไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่าน้องจะถูกส่งขายไปยังบ่อนต่างๆอีก หรือไม่จนกระทั่งทาง ผู้กำกับตมไทยได้ประสานไปยังตมฝั่งกัมพูชาจนได้รับคำยืนยันมาเจอตัวน้องแล้วตลอดทั้งวันทีมงานต้องคอยสอบถามและให้น้องไข่มุกรายงานพิกัดตลอดเวลาจนสามารถช่วยเหลือน้องไข่มุกได้สำเร็จ สำหรับเคสของน้องไข่มุกถือเป็นเคสที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปและอายุน้อยที่สุดที่สามารถช่วยเหลือกลับมาได้ ทั้งนี้น้องไข่มุกยังบอกอีกว่ายังมีคนอื่นๆที่เป็นคนไทยและอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ขณะที่แม่ของน้องไข่มุกขอบจุนจ้านทุกฝ่ายและสื่อมวลชนที่ช่วยเหลือลูกสาวกลับมาสู่อ้อมอกได้สำเร็จบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มบนคราบน้ำตาแห่งความยินดีของทุกหน่วยงานที่ได้เข้าช่วยเหลือและทุกภาคส่วน สำหรับขั้นตอนหลังจากนี้บกปปลาคอควายมอม้าและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วจะสอบปากคำน้องไข่มุกว่าการเดินทางข้ามประเทศไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งนี้เป็นเหยื่อถูกหลอกหรือเป็นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่โดยมีเจ้าหน้าที่พมจะสระแก้วร่วมสอบในครั้งนี้ด้วย ด้านพันตำรวจเอกภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับตมสระแก้วหลังจากได้รับการประสานงาน จากทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรปลวกแดงตนเองก็ไม่รอช้ารีบประสานงานไปยังฝั่งตมประเทศกัมพูชาซึ่งเคสนี้ถือว่าพบตัวน้องได้เร็วและยังโชคดีที่สามารถนำตัวน้องกลับคืนสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ได้และยังอยากฝากเตือนสำหรับคนที่คิดว่าจะมาทำงานโดยที่มีข้อเสนอรายได้สูงๆนั้นมันไม่มีอยู่จริงมันจะมีแต่พวกที่ทำงานไม่สุจริตเท่านั้น